หลังจากที่คู่ทรหดคู่นี้นะครับประกาศแยกทางกันครับคุณผู้ชมก็มีเสียงวิจารณ์มาเยอะมากนะว่าเลิกกันเพราะอีกฝ่ายทำธุรกิจเจ๊งหรือเปล่านะฮะตอนนี้ กลับมารักกันแล้วหลังจากที่ห่างกัน 9 เดือน ตอนแรกผมเข้าใจว่า 3-4 เดือน 9 เดือนครับคุณผู้ชม แม่จุ๋มกับป๋าเทพนะครับกลับมาคืนดีกันอีกครั้งเขาบอกมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะและผู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขก็คือหมอไก่ซึ่งเคยออกเกิดมาคุยแล้วครั้งหนึ่งทั้ง3คนโคจรกลับมาเจอในตื่นมาคุยในเช้าวันนี้ขอต้อนรับป๋าเทพ แม่จุ๋มนะครับแล้วก็หมอไก่อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการของเราตั้งแต่เช้าเลยนะ <laughs> ยินดีด้วยที่กลับมา เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
ผมว่ามันไม่ต้องพูดแล้วล่ะเพราะว่าดูฟังกันทุเรศมากแล้วตอนนี้
ทำไมมันทุเรศยังไง
มัน คืออายุพวกเราเนี่ยมันไม่สมควรที่จะพูดว่า รักกันนะหนีงอนกันนะมันทุเรศแล้วนะป๋าจริงๆอะแต่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ที่เป็นเนี่ยมันเกิดมาจากการที่มองภาพมันเกิดจากภาพ ไอ้ตรงที่เฮ้ยทำไมเราอยู่ตรงนี้ได้แต่มึงอยู่ไม่ได้เนี่ยก็มันไม่ใช่แล้วไง
ก่อนจะคุยเรื่องคืนดีกันใหม่เนี่ยถามเรื่องขนมเปี๊ยะหน่อยเป็นยังไงบ้างคราวที่แล้วมาเราบอกว่า
อร่อยอร่อยฮะใช้ได้
ผมชิมแล้วผมมันน่าจะไปได้ไกลมากเลยนะตอนนั้น
ครับผม วันนี้เอามาด้วย
แล้วตอนนี้ เอามากี่ชิ้นป๋า
มาชิ้นเดียวมาแจกคุณคนเดียวนะน้องนั้นก็จะไม่ได้มาให้
อ๋อขอบใจ ขอบใจ <laughs> นึกว่าจะเอามาสักกล่องหนึ่ง
<laughs>
นี่คุณผู้ชม
มีพร้อมมีพร้อม
ขนมเปี๊ยะของป๋านี่ไปได้ดีนะผมยังถามป๋าเลยว่าอีขนมเปี๊ยะโอ้โหพนักงานเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ ประมาณ70 คนแล้วมั้ง60 คน70 คนแล้วนะครับ
อันนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
ไม่ก็เราทำเล็กๆอ่ะนี่ก็เหมือนเด็กๆแถวบ้านนั่นแหละครับช่วยๆกัน
ครับ
ไม่เด็กนะ
ก็ไม่เด็กแล้วล่ะ จนคนมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านบางแคไปแล้วล่ะ
<laughs> แต่นี่น่าจะเป็นธุรกิจที่มั่นคงสุดเท่าที่เคยทำมาถูกไหม10 กว่าปี
ไม่มีฮะมนุษย์เราไม่มีอะไรที่จะแน่นอนหรอกครับ
เปรียบเทียบกันอื่นนะ
แน่นอนอันนี้ดีกว่าดีกว่า
ใช่ไหม ใช่ไหมครับผมว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยไปได้ดียี่ห้อเลยนะป๋าขนมเปี๊ยะป๋าเทพ
ครับ ก็มันไม่มียี่ห้อหรอกก็ของขั้นเทพแค่นั้นเอง
ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ
แล้วก็มีรูปโลโก้ป๋าหน่อย
ครับกลับมาเรื่องที่ห่างกันไปแล้วก็กลับมาคืนดีกันมันมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าครับแม่
มันจะบอกว่าเกี่ยวข้องไหมแต่มันก็น่าแปลกใจ
ครับ
มันก็แปลกใจว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ใช้ตอนแรกก็ยังไม่ได้ใช้นะป๋าได้มาจากดรแกให้มาก็ฝากมาบอกว่าเนี่ยยังตอนนั้นยังอยู่ด้วยกันก็บอกว่าเนี่ยเขาฝากมาให้เขาก็วางไว้ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรก็ไม่คิดไป
ครับ ครับ
ทีนี้พอทำไปทำมาเอ๊ะทำไมเรามีปัญหาอะไรมันเยอะๆก็เลยมานั่งทบทวนดูเอาวะลองดูแล้วก็เลยไปที่
ครับ
ไปลงทะเบียน
ครับ
ก็ใช้แต่ใช้2เบอร์อยู่แล้วก็เลยได้คุยกับดรแกก็บอกว่าต้องใช้เบอร์เดียวเลย
ครับ
แล้วก็ต้องหมั่นทำบุญ
ครับ
ทำกุศลให้มันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่านานแค่ไหนคะพอเราเริ่มใช้ปั๊บก็แยกทางกันเลย เลยจริงๆจริงๆโทรคุยกันจะได้ไหม
เอา ตอนนั้นทำไมถึงให้เขาเพราะอะไรครับ
ก็ตอนที่เคยออกรายการคุณวู้ดดี้แล้วเราคุยกันว่าถ้าคุณไก่สามารถเปลี่ยนชีวิตป๋าเทพได้ด้วยตัวเลข
ครับ อืม
ทำยังไงแล้วคุณไก่ก็หาเบอร์ให้ทีนี้พอหาเบอร์ให้ด้วยความซึ่งป๋าเป็นคนระดับตำนานของประเทศไทยคุณไก่ก็จัดเบอร์ใหญ่สุดที่เป็นเลขมั่งคั่ง
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
แล้วเปิดเผยเบอร์ในรายการได้ไหมครับเช้านี้
ต้องขออนุญาตป๋าค่ะ
ได้ครับก็ 0957894655
0957894655มันเป็นเบอร์มั่งคั่งนะมันมั่งคั่งไง
ค่ะ คือ 789เป็นเลขมังกรใครก็แล้วแต่ที่ใช้เลขกลุ่มนี้จะมีความมั่งคั่งมีพรรคพวกมีอำนาจบารมีแล้ว
ครับ 789 ครับ
ใช่ ค่ะแล้วมันทำให้ป๋าพลิกจากเดิมซึ่งป๋าเป็นคนใจใหญ่ทำอะไรไม่กลัวเจ๊งพอมาใช้789เนี่ยก็กลายเป็นว่าป๋าสามารถเก็บเงินอยู่
ครับ
แล้วตัวสุดท้ายของเบอร์มือถือคุณไก่ใส่เลขสติจากเดิมซึ่งป๋าเคยใจร้อน เลขก็จะช่วยให้ป๋าทำอะไรแล้วคิด
4655
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเรื่องความรักมันยังไงฮะแต่ให้เบอร์ไปแต่ก็จากกันเนี่ย
ก็ คือต้องเรียนว่าตอนแรกก่อนที่ป๋ากับพี่จุ๋มจะเริ่มใช้เนี่ยปัญหามันเกิดมาก่อนแล้ว
ครับ
เกิดมาก่อนแล้วใช่
ฉะนั้นหลังจากที่เริ่มใช้ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่จะดีช้าหรือดีเร็วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเราทำตัวของเราให้คือทำบุญเพิ่ม
อืม ครับ ครับ
แล้วพอเรามีตัวเลขดีตัวเลขก็จะช่วยให้เราคืออย่างของป๋าใส่เลข55ปิดท้าย
ครับ
55ทำให้ป๋ามีสติทำให้ป๋านิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็ไม่มีเลขเงินรั่วซับรั่วอีกฉะนั้นทุกอย่างที่ป๋าทำป๋าถึงได้มีพนักงานปั้นขนมตอนนี้
ครับ
60-70 คนป๋าถึงได้กลับมาอยู่ในรายการโทรทัศน์และป๋ามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
อืม นอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยนอกจากมันมีทฤษฎีออกมาเนี่ยมันเสริมความมั่นใจด้วยไหมฮะการที่เลขมัน การที่เป็นเลขดีอ่ะมันทำให้เราเหมือนกับว่าเราถืออะไรดีๆ
ค่ะ
และมันสร้างความมั่นใจด้วยไหมฮะ
คือจริงๆต้องเรียนว่าคุณไก่เขียนหนังสือขึ้นมา2เล่ม
ครับ
ในหนังสือเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตเนี่ยคุณไก่จะอธิบายไว้เลยว่าการที่คุณเชื่อว่าตัวเลขเบอร์มือถือของคุณดีเนี่ย
ครับ
คุณต้อง action ด้วย
ครับ
หมายความว่าเมื่อคุณ trust ว่าเลขคุณดีคุณต้องออกไปทำมาหากินอย่างของป๋ากับพี่จุ๋มได้ความขยัน
อืม
ทีนี้พอออกไป action แล้วตัวเลขไม่มีเงินรั่วแล้วมีพรรคพวกบารมีมันก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี
ครับ งั้นมันอาศัยสองอย่างก็คือมีทั้งตัวเลขและ action
ใช
ถูกไหมฮะถ้าเลขดีแล้วไม่มี
่
action เนี่ยคือไม่มีการกระทำที่เป็นสอดคล้องเช่นสมมติได้เลขดีแต่ป๋า ไม่ตื่นอย่างเงี้ยนอนทั้งวันเนี่ยก็มันก็จะไม่
ก็เป็นไปไม่ได้
เกิดผลลัพธ์ใช่ไหม
ด้วยตัวเลขที่ให้เป็นเลข action ด้วย
อ่า
คือคนที่มีเลข action ยังไงก็ action
ครับ
เท่านั้นเองค่ะแล้วป๋ามีความขยันเป็นพื้นฐานแล้วเลข
ครับ อืม
action ด้วยมันก็เลยทำให้ป๋าง่ายไปหมด
ครับ
ทีนี้ต้องบอกว่าป๋าก็ปิดประตูจน
ทีเนี้ย ผมว่าหลายคนอยากรู้ถ้าเกิดว่าอยากให้สามีรัก ภรรยารัก ส่วนใหญ่เป็นสามีรักกันนะฮะ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนไปใช้เบอร์อะไรเอาแบบเบอร์เดียวจบไม่มีกิ๊กตลอดชีวิตเลย เนี่ยอาจจะ
อืม
มันคงไม่
ธัญ
เบอร์ละ
ได้หรอก
ญาจะได้เอาเบอร์นี้ไปใช้ไงใช่ไหมฮะ
เท่าไหร่ ถ้ามันมีจริงหรือเปล่าเบอร์ละเท่าไหร่คะ
ผมว่าให้เบอร์
อะไรนะฮะ
เทวดาก็ห้ามไม่ได้หรอกเรื่องกิ๊ก
เห็นไหม
ป๋าคะ
ธัญญาสนใจเบอร์ไหมที่แบบสามีรักสามีดูแล
คุณไก่แนะนำว่าให้ใช้เลขปิดท้ายคู่สุดท้ายที่เลข 45 45จะทำให้สามีภรรยารักกันมากขึ้นดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นส่วนเลขประกอบตัวข้างหน้าเราก็ต้องมาดูเลขที่มันไม่มีผลมาหักล้าง
45 ครับ 45 ครับ
รับรองว่าทีนี้ใครที่เคยเจ้าชู้จะกลายเป็นคนรักครอบครัว
อื้อหือจะแพงไหมคะเบอร์นี้
เบอร์ต้องบอกว่าเบอร์เหมือนรถค่ะอยากได้รถแรงแค่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
ต้องการได้เลย
ครับมีสองคนอยากรู้เบอร์กิฟกับธัญญา
อ๋อ
นะเดี๋ยวเราให้เขาถามบ้างดีกว่าอยากได้เบอร์อะไรกิฟอยากได้เบอร์อะไรธัญญา
พี่อะไร
ไม่เมื่อกี้ WOODY ถามให้ไปแล้ว4545ใช่ไหมคะดรไก่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์รองเท้าแกเบอร์
เดี๋ยว
เบอร์
รองเท้า
ก่อน
รองเท้า
ป่าคะ
อ๋อเบอร์รองเท้าจะได้ฟาดหน้าแรง
เดี๋ยวป่าคะเราไม่พูดเรื่องฟาดหน้ากันตรงนี้ค่ะหนูกลัวมาก แล้วอ๋อ45เหรอหนูเดี๋ยวหนูต้องไปดูหนูจำเบอร์ตัวเองไม่ได้เดี๋ยวหนูต้องไปดูก่อน
4545
แต่
อ่ะยังไงนะฮะ
เผื่อจะเปลี่ยนและเห็นว่าดร.ไก่กำลังจะมี Talkshow ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ดร.
เร็วๆนี้
ไก่จะมีทอล์กโชว์เมื่อไหร่ยังไงครับ
เล่าสิคะ
จะมีทอล์กโชว์วันที่ 2 เดือนเมษาค่ะที่โรงละครอักษรา
ครับ
King Power
ครับ
ทอล์กโชว์เนี้ยก็จะเป็นเรื่องของการนำเรื่องของ NLP เรื่องของ Trance เรื่องของจิตใต้สำนึกมาบวกรวมกับตัวเลข
ครับ จริงๆแล้วกิฟกับธัญญาผมรู้ว่าเขาอยากถามแต่โทษทีไม่อยากให้เมื่อยเขามาเลยมะเดินมานี่เดินมานี่เลยมันง่ายกว่า
เอามีสิทธิ์เดินเหรอโอเค
มันง่ายกว่า มันง่ายกว่า
ไปยืนมอง
ป่าหนูอยากไปเดินด้วย
ไม่มันนั่งอย่างนี้ไงมันมองอย่างนี้
ทำไมมานั่งนั่ง
ก็อยากจะเดินด้วยป่านั่งค่ะป่านั่ง
นั่งดีกว่า สงสารท้องแกมาก
โอ้ขอบคุณค่ะป่า
โอ้
นี่
นี่แกไปทำอะไรมาถึงได้เป็นอย่างนี้
เขาท้องไงป๋า
หนูกินเยอะไปหน่อยค่ะลืมดูแคลอรี่ที่กล่อง
อ๋อ ถามเลยเรื่องเบอร์
เรื่องลูกไหมเรื่องลูก
เบอร์ เรื่องลูกเอาแล้วถ้าอยาก
ครับ
มีเกี่ยวกับเรื่องลูกไหมคะ
แบบว่าเกี่ยวแบบให้ครอบครัวดีเกี่ยวกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรจะเบอร์
ไปกำลังถามเลยว่า จะเป็นลูกเป็นตัวเนี่ยต้องถามฉันนะ
เดี๋ยวกัน
<laughs> ประเด็นคือถ้าเกิดว่าอย่างของเคสของคุณอย่างเนี้ย
ค่ะ
หนึ่งคุณไก่แนะนำให้ใส่เลขเสน่ห์เพราะว่าเสน่ห์ทำให้ครอบครัวดีแล้วเราใส่เลขปิดท้ายที่เป็นเลขทรัพย์มีเสน่ห์มีทรัพย์แค่นี้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
happy และอาจจะมีเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเสริม
อ๋อ
เท่านั้นเองเลขหาไม่ยากเพียง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราร้อยเรียงเขาให้ดีอย่างเช่นถ้าเกิดเรารู้ว่ามันเป็นคู่มงคลแต่เราร้อยเรียงเขาผิดที่เหมือน
ค่ะ
อืม
คำว่ารักหมดใจแล้วเราไปสลับเป็นใจหมดรักชีวิตที่เคยดีมันก็เพี้ยน
อ๋อ
ครับ
โอ้ตายแล้ว
ฉะนั้นร้อยเรียงดีๆเท่านั้นเอง
รักหมดใจใจหมดรัก
ตายแล้วมันลึก
ค่ะ
ใช่
ซึ้ง
แค่ย้อนกลับมาเนี่ยเราก็สะดุ้ง
<laughs>
ใช่ใช่
เลยนะ
ครับ
ค่ะ
เลขอะไรนะฮะ
โอ้
คือเริ่มต้นด้วยเลขเสน่ห์ทีนี้เสน่ห์ก็จะมีเสน่ห์หวานเสน่ห์เปรี้ยวหรือจะเป็นเสน่ห์ทางวาจาคือทำได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าหนึ่งเราต้องรู้อายุของผู้ใช้รู้อาชีพรู้สิ่งที่ต้องการหลังการเปลี่ยนเบอร์
ค่ะ หมด ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณไก่ก็วางตัวเลขให้ได้
โอ้อย่าง
โหรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ
นี้ในทอล์กโชว์พูดเรื่องพวกนี้ทั้งหมดไหม
ใช่
ทอ
คะ
ก็
ล์กโชว์จะจัดเมื่อไหร่ยังไงครับคุณไก่
วันที่ 2 เดือนเมษาที่อักษรา
ครับ
King Power มี 2 รอบ
ค่ะ
ค่ะ
รอบบ่าย 2นะคะแล้วก็รอบทุ่ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รับรองว่าสนุกมันกันชนิดที่ว่าได้ความรู้กลับบ้าน
คือคนที่
ค่ะ
ด้วย
ไปเนี่ยถ้าเกิดอยากจะได้ความรู้เรื่องเลขจะได้แน่นอน
ได้แน่นอน
และจะได้เลขของตัวเองกลับไปด้วยไหมครับในวันนั้น
ประเด็นคือมีความรู้พื้นฐานอย่างเช่นคุณไก่แนะนำว่าอย่างกรณีเราทำธุรกิจ
ค่ะ
เวลาเราจะทำธุรกิจใครมาเล่าอะไรให้เราฟังวาดโปรเจกต์ให้เราเสร็จแล้วเราสามารถดูจากนามบัตรของเขาดูเบอร์มือถือเขาก่อน
ดูว่าคนนี้น่าเชื่อถือแค่ไหน
ใช่ถ้าเบอร์มือถือเขาข้างในมันกรวงเราก็ไม่ต้องคุยต่อ
พี่ย่า ไปดูสิ
เออน่าสน
หรือสมมุติคุณธัญญาจะเปลี่ยนเบอร์ให้คุณสามี
ค่ะ
ทีนี้เรามีโจทย์แล้วว่าให้สามีรักครอบครัวแล้วให้มั่งคั่งด้วยนะแล้วเอาเงินให้เราตัวเลขมันทำได้หมด
ยากแล้ว พี่ย่าต้องการ
ไม่ยอม
อ๋อ
ว่าเอาเงินให้เราตรงนี้พี่ย่ามีความสุขม
เนี่ยสิ โอ้อันนี้จะเลิศ
แต่เอาเงินให้เราเนี่ยมันได้แล้วไงตอนนี้ใช่ไหม
าก ชอบซอง
ก็ได้ไปบางส่วนหนึ่งอยากได้อีกอ่ะ
อยากได้อะไรอยากได้เงินเยอะๆจาก
เนี่ย
โอ้ยพี่ย่าคะโลภมากจังเลยเรา
สามี เออ
พยายามรักหมดใจเข้ามานะ
โอ้ยแต่ละ
ชอบ
อะไรนะอะไรนะ
เนี่ยรักหมดใจเลยรักหมด
เนี่ยรักหมดใจแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ใจเลย
แล้วหนังสืออะค่ะดรไก่
หนังสือคุณไก่มี2เล่มค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้รายได้ทั้งหมดคุณไก่มอบให้กับการบำรุงพุทธศาสนา
ค่ะ
ครับ
เป็น best seller ติดต่อมาหลายเดือนแล้วค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตตอนความมั่งคั่งเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตร้อยอะไรฮะ
ใช่ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตอันนี้เป็นเล่มที่1และอันนี้เป็นเล่มที่2 เล่มที่1คือชีวิตทั่วไป
ครับ
ป่ามีไหมคะ
เล่มที่ 2คือเวลาเราจะทำธุรกิจแล้วเราจะดูว่าคู่ค้าของเราเป็นยังไงมาดูเล่มความมั่งคั่ง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะได้ประโยชน์เยอะมาก
2 เมษายนนี้ที่อักษรา
ใช่แล้วก็รายได้ทั้งหมดเอาเข้าไปบำรุงองค์กรการกุศลเราไม่หักคือ
นะครับ อ๋อเหรอครับ
โอ้สาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่านี่เขาก็ไปกันหมด
สาธุค่ะ
ใครอยากไป
เลยเหรอ
ใครอยากไปนี่ไงช่วยกันกระจาย
เนี่ยใครอยากซื้อบัตรเนี่ยติดต่อที่ไหน
ไทยทิเก้
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ Talkshow ชื่อว่า
ชื่อตอนความมั่งคั่ง
ว้าว
ความมั่งคั่งกับดร.
เดินเข้าไปอย่างมั่งคั่งและมั่นคง
ไก่
อยากให้ดูอย่างเคสของป๋าเทพ
ครับ
ค่ะ
จากเดิมซึ่งป๋าพยายามขยันมุมานะแต่ตัวเลขป๋าไม่เก็บทรัพย์แต่
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยป๋าเตรียมตัวเลยปิดประตูจนมั่งคั่งแน่
ว่าป๋า
โอ้ยป่าเฮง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 
ป๋า นี่ ซื้อหุ้นขนมเปี๊ยะหน่อยชี่
เอาเหอะ
เอาเหอะนี่ก็ไม่ให้ไง
ไม่เอา
ป๋าเนี่ยนะ
แล้วป่าพยายามแบบสะบัดมือทิ้งอะอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยสะบัดมาแล้วสะบัดมาแล้วสะบัด
ไม่
สะบัดเอา
มาแล้ว
ก็คือว่าของพวกนี้ป๋าเป็นคนที่ยังไงล่ะป๋าถือเรื่องบุญเรื่องกรรมเนี่ย
มือออก
ครับ
ค่ะ
มากที่สุด
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่ะเรื่องตัวเลขเนี่ยโอเคก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแปลกๆใน
ครับ
ค่ะ
ชีวิตอ่ะแต่ป๋าเป็นคนที่ว่ามึงทำกรรมขนาดไหนมึงต้องใช้
อืม
ชดใช้
มีบุญเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะถึงเราเองอะอะไรอย่าง
ใช่
ค่ะ
เงี้ยส่วนมากจะถืออย่างนี้มากคน
ครับ
ค่ะ
เราถ้าเกิดว่าดวงจังหวะที่จะดีเนี่ยจะมีของดีๆเข้ามาหาเรา
ครับ
ค่ะ
สังเกตดูมันถ้าเกิดแล้วจังหวะไหนครั้งไหนถ้าเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะไม่มีอะไรดีๆเข้ามาหาเราเลย
อะไรอะไรก็ไม่
มันจะเป็นช่วงๆของชีวิต
อ่า
แต่อันนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งที่ป๋าก็ยังนึกเพราะป๋าไม่ค่อยเชื่ออะไรนะพวกเรื่อง
ครับ
ค่ะ
พวกเนี้ย แต่ว่า ตรงนี้มันรู้สึกว่าแปลกใจนิด
อาจจะช่วยปรับ
เบอร์ดีคิดดีทำดีรู้สึกดีชีวิต
ใช่ใช่
ๆครับผม
ดีนะ
อาจจะปรับให้ชีวิตดีขึ้น
แล้วมาเห็นของงานเขาเดี๋ยวจะป๋าก็จะแวะไปฉี่แถวนั้นด้วย
เดี๋ยว ไปดู
ฝากไว้หน่อย Talkshow ของดร.ไก่นะครับคุณผู้
ครับผม
ค่ะ
ชม 2 เมษายนนี้ที่อักษราคิงพาวเวอร์
ครับ ที่
ค่ะ
ชลบุรีใช่ไหมฮะ
ถนนรางน้ำครับ
อ๋อสุ
กลาง
อยู่
รังน้ำเนี่ย
กรุงเทพครับ
รางน้ำ ป่าเป็นคนตลกอ่ะน่ารักจังเลย
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับเอาไปเลี้ยงไหมป๋า เอาไปเลี้ยงไหม
มาเลี้ยงคนเดียวเลี้ยงสองคนเลยไม่ไหวอะ
ป่าน่าจะเลี้ยงหนูไม่ไหวตอนนี้
ต้องสามสามีด้วยค่ะ
สองคน
สามีด้วยสามีติดอีกเป็นสาม
สามีอีกสาม ครับ
ขอบคุณที่ตื่นมาคุยกับเรานะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะป๋าขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะ
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่า
ฮะกดตรง
เลยครับ
ก็พอ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับ
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ